สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาแยกหน่อ นะครับ ซึ่งเป็นหน่อลอยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อุปกรณ์ในการแยกหน่อนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็เสียมสับปามนะครับ แล้วก็ ค้อนปอนนะครับท่านผู้ชม เราจะใช้กี่ปอนก็ได้นะครับ ตัวนี้ของผมนะครับก็เป็น ค้อนหกปอนด์นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่เราจะถนัดนะครับ นี่ก็เป็นหน่อลอยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าการ แยกหน่อออกในวันนี้นะครับ ผมจะไม่ตอนก่อนนะครับ หรือว่านำไปชำก่อนค่อยปลูกลงดินนะครับท่านผู้ชม เมื่อแยกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำหน่อนี้นะครับ ไปปลูกลงดินเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อทดลองว่า จะใช้เวลา กี่วันกี่เดือนกัน นะครับ ที่ระบบรากจะออกมาจากโคนหน่อนะครับ เมื่อนำไปชำลงดินนะครับท่านผู้ชมหน่อนี้ ครับก็อายุหน่อนะครับ หนึ่งปีกับสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็อีกสองเดือนนะครับ ก็จะ ถึงเวลาแยกหน่อนะครับ หรือว่าตอนนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาทดลองวิธีนี้ดูนะครับ คือไม่ต้อง นำไปชำ หรือว่าตอนหน่อก่อนค่อยแยกนะครับท่านผู้ชม ก็จะนำไปปลูกลงดินเลยนะครับ ก็เอาออกได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมถ้า สับตรงจุดนะครับรอยต่อระหว่าง ต้นแม่กับโคนหน่อนะครับ ถ้ารู้จุดก็ ง่ายๆนะครับก็สับออก ครั้งสองครั้งนะครับก็ขาดแล้วนะครับ สำหรับรอยต่อนะครับโคนหน่อนะครับกับ ต้นแม่นะครับท่านผู้ชม จากนี้นะครับก็จะแต่งบาดแผลนะครับ ตรงโคนหน่อตรงนี้นะครับเพื่อให้ระบบรากได้ออกมา จากส่วนของ ก้นโคนหน่อนะครับที่ มีเปลือกที่แข็งนะครับสามารถ ให้ระบบรากออกมาได้นะครับท่านผู้ชม ก่อนนำหน่อลงปลูกนะครับท่านผู้ชมก็ทำเหมือนกันกับ ชำหน่อนะครับท่านผู้ชมก็ แต่งนะครับแต่ง โคนหน่อนะครับท่านผู้ชม ก็พอแต่งโคนหน่อเสร็จนะครับเราก็ทาด้วยน้ำยา ป้องกันและกำจัดเชื้อราเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ทำเหมือนกับ นำหน่อไปชำนะครับ หรือว่าตอนนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายนะครับก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับในการ ตอนหน่อแล้วก็ชำหน่อนะครับท่านผู้ชม ต้องทำทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อ ช่วยนะครับให้ระบบรากนะครับ ให้ได้ออกมาจาก โคนของหน่อนะครับ ผมก็จะทดลองดูเหมือนกันนะครับว่า ระบบรากจะออกมาจากส่วนไหน ของหน่อนะครับตรงตรงบริเวณ โคนหน่อนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะนำไป ปลูกลงดินเลยนะครับ ในการนำหน่อลอยนะครับที่ได้แยกออกจาก ต้นแม่นะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นำมา ปลูกลงดินเลยนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ต้องชำนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ขอให้ติดตามชมดูนะครับ อีกหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะมา ขุดดู ระบบ รากของโคนหน่อนะครับ ว่าระบบราก ของหน่อนี้นะครับได้แทงออกมาจากโคนของหน่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลังจาก หนึ่งเดือนนะครับที่ผมได้ปลูกลงดินนะครับก็คือนับจากนี้ไปนะครับหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะขุดดูนะครับว่า ระบบรากนะครับ ได้ออกมาหรือยังนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในช่วง ฤดูฝนนะครับไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกในวันแรกก็รดหน่อยนะครับก็ให้ดินตรงจุดนี้นะครับให้ ให้แน่นขึ้นนะครับให้ปรับสภาพหน้าดิน นะครับ ให้เป็นโพรงอยู่ด้านในนะครับก็ใช้ ด้ามจอบด้ามเสียมนะครับ อัดลงไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมทำให้ดินตรงจุดนี้นะครับไม่เป็นโพรงนะครับ ในช่วง ที่ติดกับโคนหน่อด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็อีกหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะมา ขุดดูนะครับ ระบบรากนะครับ โคนของหน่อนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ